สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นวันทำบุญเปิด สวนน้ำ ฤทัยนะครับ หาดทราย สวนน้ำฤทัยนะครับ <coughs> ที่สวนน้ำนี่ก็ จะมี รหัส น้ำนะครับ มีสไลเดอร์และมีสะพาน มีสะพานให้ทุกท่านได้ข้ามนะ มีสไลเดอร์ ครับสวนน้ำฤทัยนี่ตั้งอยู่ที่ หมู่บ้านวังวุ้งนะครับ แควสียัด หมู่บ้านหมู่ที่หนึ่งวังวุ้งนะ รับกำลังทำพิธี เปิดสวนน้ำ ครับก็มีสไลเดอร์นี่ก็เป็นธรรมชาติแน่ๆ
ปาตุยหังสเมชันตุทีคายุตาตุยหัง สปะปตวนภูมิพัง
แม่ฮ่องสอน อำเภอขุนยวง
สมุทธาอารักขตาเทวตาสทาตุมเห
กะเหรี่ยงแดง ตอนนี้มาพึ่งไทยแล้ว ต้องเอาเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาแล้ว
อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธเวชาจรณสัมปันโนสุขโต
ไม่งั้นไม่ไม่ไม่หยุดรบกัน ตอนนี้ฝั่งไทยกำลังเอาอาหารมาให้กะเหรี่ยงแดง
ปุริสธรรมสารติตาทาเทวมนุสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภควโต
ธรรมชาติธรรมชาติ สิ่งที่หา ซื้อก็ไม่ได้ ต้องมาดูเอง ทำเองก็ไม่ได้ธรรมชาติมันเกิดขึ้นเอง
สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยติทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุสาวกสังโฆอาหนายโยปาหนายโยทังโลกัสสติพหุงสหัสมภินิมมิตสาวุทันตังที
พัฒนาการแล้ว มันแก่แล้ว
มวิธินากาตวานกาตมุทรังอิวภัตตินิยาจินจายโทตวจนังชนกายมาเชสันเตนะโสมวิธินาสาภวตุเตยมังครานิสัจจังวิหาย
เราจะไปสู่ มาแล้วมาแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยได้ ครับ ตอนนี้ก็จะทำบุญนะครับ เปิดสวนน้ำฤทัย อ่าของศรียัด อ่าถนนสายสายเส้นในนะครับ จากทุ่งยายชีมาชมพู ทุ่งยายชีชมพู วังวุ้งท่ากอยเขาเรียกว่าถนนคึกฤทธิ์คิดลึกอ่าตอนนี้มีแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติ เยอะแยะไม่ว่าจะพายเรือคายักบ้านชมพูสวนน้ำฤทัยอ่าตลาดร้อยล้านทุ่งยายชี นะครับ แล้วก็ไปบ้านฝั่งคลองมีสวนทุเรียน สวนผลไม้แล้วก็ไปสอนลายอ่างเก็บน้ำคลองสียัด สักการะเจ้าพ่อเขากา อ่าแล้วก็ตลาด อ่าแล้วก็อ่าน้ำตกบ่อทรายนะครับเขาเรียกว่าถนนคึกฤทธิ์เส้นในนะครับ มีแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติมากมายเลย วันนี้ก็ทำบุญนะครับทำบุญ เพื่อที่ส่วนบุญส่วนกุศลให้ไอ้แม่น้ำคงคา นะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับชุมชนในอำเภอท่าตะเกียบตำบลท่าตะเกียบนี่แหละ นะครับ เพราะว่ามีแหล่งน้ำธรรมชาติเป็นต้นทุนอยู่แล้วอ่างเก็บน้ำคลองสียัด วันนี้ก็จะได้ทำบุญนะครับ เพื่อเป็นแหล่งช้อปปิ้งแหล่งของไอ้ที่พัก ที่พักนะครับ ธรรมชาตินะครับ
ทานังอาคาปโตปโมทติสุนาคาตังสุมังสุติตัง เนตุขาปยปัตตาจนิพยาโส
แฟนความดันขึ้น
เทวตาสัพพพุทธา
มีนานม นานม
ครับขอยุติตอนนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
อืมเนี่ยเป็นไรวันนี้